น้ำท่วมอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้ เก่งจังเลยลูก แม่ <laughs> เอ้าโอ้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  น่ารักมาก มาค่ะ มาย้ายแม่แกะกันวันนี้ ดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาย้ายแกะค่ะ น้ำท่วมอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้ เก่งจังเลยลูก Chippy, you can make it. น้ำท่วมนะคะ ดูแม่แกะกับลูกจะข้ามยังไง Come on. Come on, Chippy.
Walk over there.
โอ้ แม่ <laughs> เอ้าโอ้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  น่ารักมาก มาค่ะทุกคนช่วยกันย้ายแม่แกะกับลูกแกะค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกทั้งวัน2 วันแล้วค่ะ น้ำเริ่มท่วมอีกแล้ว หลังจากวันก่อน ต้องรดน้ำหญ้านะคะ โรซี่ อย่าเล็ก อย่าเล็ก ไปค่ะ Come on, Chippy. แม่ แม่ อันนี้แม่ทุกตัวเป็น มีลูกครั้งแรกหมดเลยนะคะ แต่ได้ลูกแฝดดู ยังตัวเล็กค่ะ ถ้าแฝดเขาจะเป็นตัวเล็กตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนพวก ที่เป็นแกะลูกเดี่ยวจะเยอะ เอ้ยจะตัวใหญ่พูดผิด มาช่วย <laughs> ไปค่ะ อันนี้คือจะย้ายเข้าไปรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ จะได้ให้อาหารเขาง่ายๆ อันนี้คือแยกเขาออกกลุ่มละ40ตัว ตอนนี้เขาคลอดหมดครบหมดทุกตัวแล้วก็จะเอาเขากลับไปรวมเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มละ100 200เหมือนเดิมนะคะ จิมมี่ จิมมี่ come here จิมมี่ จิม ตัวนี้เพิ่งคลอดไม่นานค่ะ เย้ Come on จิมมี่ ไปกินหญ้า ตัวนี้จะใหญ่นะคะ อันนี้เป็นแกะพันธุ์เนื้อนะคะ ลูกแกะพันธุ์เนื้อ <coughs> ตัวโตมากเลยตัวนี้ ไปไปเดิน แม่แกะพาลูกเดิน Come on. ฟาร์มเขียวค่ะ ฝนตก2-3 วันแล้ว เขียวเขียว น่ารักมากเลยค่ะ ดู เปียกมะลอกมะแลก <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งคน คนต้อนก็เปียก Come on จิปปี้ กินนมแม่ <laughs> แม่ แม่ไปไหนลูก แม่ล่ะ แม่ แม่หนูไปไหน แม่ แม่จ๋าแม่ แม่ไปไหน เดี๋ยวก็เจอกันลูกเดินไปก่อน จ้า เดี๋ยวก็เจอแม่ เดินไปก่อน แม่มาแล้ว ใช่ไหม เดินก่อน เดินก่อน เดี๋ยวค่อยกินนม ไป เดี๋ยวไปกิน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ไปก่อนเลย <laughs> Come on Jim. อันนี้คู่นี้ตัวโตมากเลยนะคะ สองตัวก็มีจุดสีน้ำตาลที่คอเห็นไหมคะ สองตัวนี้ เป็นแกะพันธุ์เนื้อ ไปไปเดิน ขนฟูมากเลยค่ะ แกะลูกแกะพันธุ์เอ้ยลูกแกะพันธุ์ลูกแกะพันธุ์เนื้อนั่นแหละอ๋อพูดเองงงเอง นี่เพิ่งคลอดไม่นานนะคะ ตัวนี้แม่ไม่รู้หายไปไหน ไปไปไป ไปแม่เดินแม่แม่เดิน พาลูกเดิน จะถึงแล้ว น่ารักมากเลยแม่ก็หิวนะคะ แม่ก็อยากกินก่อน กินก่อน กินก่อน ไปไปกินที่ที่แปลงจะอยู่ไป เดินแม่เดิน พาลูกเดิน ใกล้จะถึงเวลาฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนใส่ ear tag ดูตัวเล็กๆกินหญ้าเป็นด้วย น่ารักจังกินหญ้ากับแม่น่ารัก ไปแม่ ไปไปพาลูกไปแม่ ใกล้ถึงแล้ว เดินอีกนิดเดียว
Lambs are grazing quite a lot, aren't they?
Yeah, they copy their mom. It's good.
Clover.
Yeah, it's good. หญ้าค่ะ หญ้าเยอะ ที่แปลงนี้ไม่มีแกะอยู่ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ หญ้าก็จะขึ้น ดูอันนี้หญ้าที่เราตัดเป็นฟางแห้งให้เขาคือหญ้าอันนี้ค่ะ เรียกว่า clover พุ่มใหญ่มากเลยดู มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะหญ้า clover นะ ไปไปไปถึงแล้วนี่ประตูอยู่ตรงนี้เอง ไปเร็วๆ You keep moving them or you just leave them here? Okay. ไปถึงแล้ว ทุกคนคะแกะของเราที่นี่เราเลี้ยงเป็นแกะไล่ทุ่งนะคะ เลี้ยงแบบอยู่ธรรมชาติไม่มีคอกไม่มีโรงเรือนให้นอนนะคะ ก็คือปล่อยทุ่งเลย ฟาร์มแกะที่นี่เกือบทุกฟาร์มทำแบบนี้นะคะ ปล่อยทุ่งที่เหมือนฟาร์มอะประมาณเป็นพันๆไร่แล้วเราก็ทำที่เป็นแปลงแปลงละ30-40ไร่ไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยเขาที่แปลงหนึ่งหนึ่งอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ พอครบหนึ่งอาทิตย์เราก็ไปย้ายเขาออกไปที่แปลงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ จะทำไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆ เป็นแกะไล่ทุ่งนะคะ อยู่แบบธรรมชาติค่ะ เนี่ยค่ะถึงแล้วที่แปลงที่เขาจะมาอยู่ นี่ค่ะ ที่แปลงนี้ก็เป็นถนนผ่านนะคะ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันต้อนแกะนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ จิมมี่ come on.